เป็นรถยอดนิยมนะคะ ประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายแล้วก็เป็นรถตลาดด้วยนะคะ ใครหารถคันแรกอยู่ผู้หญิงใช้สบายๆนะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ผ่อนประมาณ ห้าพัน ตลอดสัญญาเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่ถึง สามแสน บาท พร้อมแม็กยางครบชุดนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกให้นะคะ พร้อมยางนะคะ ขอบ สิบห้า แม็กน็อตล้อแถมไปให้นะคะ ไม่นะคะไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ได้แอร์แบ็กคู่ถุงลมนิรภัยครบชุดแอร์นะคะ ปรับระดับตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ก็ใส่จอไปให้พร้อม ได้เบาะหนังเดินด้ายแดงแบบนี้ภายในสวย ผ้าหลังคาสีดำนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะ คันนี้นะคะจะเป็นยาริสตัว E นะคะแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ บรรทุกของจุของได้เยอะมาก เราสามารถใช้อเนกประสงค์ได้พับเบาะเก็บใส่ของนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนอยู่ประมาณแบบ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใช้เงินดาวน์ไปที่แบบ สองหมื่น สามหมื่น ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพมนุษย์เงินเดือนนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเกษตรกรก็ขอสมุดเล่มเขียวเล่มแดงนะคะ บัตรประชาชนใบเดียว มีสัญญาเช่านะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใครสนใจยาริสคันนี้นะคะ ก็มีสีขาวสีเทาสีดำนะคะ โทรหาก้อยได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ ยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย